บูชาด้วยมาลา มาลัยนวดอกกุหลาบเอ่ยแสนสวยรูปร่างสำรวยเข้ามามอบให้นะอาจารย์นฤมลคนเมืองพี่ไม้นี้ก็มากราบไหว้ ทุกคืนนะทุกวัน อาจารย์คุณช่วยก็น่าชื่นชม ได้ฟังกระผม นายกำปั่น ก็ขอให้อายุ ของคุณแม่วิบูลย์รัตน์ สดใสใจสะอาด เอ่ยได้บุญเรง บรรดาโลกหนุ่มลานสาวทั้งเสือขาวเสือแดงแต่วันนี้มาให้ความอบอุ่นดอกคุณแม่วิบูลย์รัตน์ มาว่ากันในมันสนุกไม่โครุกโครานกับผมกะเว่าเจ้ากำปั่นก็เลยเรียนในเพลงโคราชเรียนเพลงโคราชเนอะพี่น้องพี่ไม้เรานับว่าเป็นโค